ครับเรายังอยู่ในประเด็นที่พูดคุยเรื่องเหล้ากันอยู่นะครับแล้วก็ขยายวงไปถึงว่านอกจากเหล้าก็จะมีบุหรี่แล้วก็สิ่งเสพติดอื่นๆหรือว่ากระทั่งไปถึงอาหารหรือน้ำตาลหรือไขมันต่างๆด้วย
ค่ะ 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 คือเหล้าบุหรี่เนี่ยเป็นเป็นสิ่งที่เห็นชัดเจนอยู่แล้วนะคะว่าต้องการรณรงค์ให้ให้เลิกแต่ว่าประเด็นสำคัญที่เราพูดในรายการตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วเป็นต้นมาก็มีอยู่สองประเด็นคือว่าเราควรจะยอมรับว่าข้อบังคับหรือข้อห้ามหรือการแทรกแซงชีวิตประจำวัน
ครับอืม อืม ใช่ คือ อืม โดยรัฐะ
โดยรัฐบาลนะคะการแทรกแซงชีวิตประจำวันของพลเมืองโดยรัฐบาลเนี่ยเออเราจำเป็นที่ต้องซื่อสัตย์กับตนเองว่ามันมีเหตุผลทางเศรษฐกิจ
อืม ทางเศรษฐกิจอยู่
ผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจอยู่เบื้องหลังแล้วก็ข้อที่สองมีการทำงานเชิงอุดมการณ์
ครับ ใช่
นะคะซึ่งอันนี้เราอยากจะให้ระแวดระวังสักนิดหนึ่งเพราะว่ามันจะง่ายที่จะเราจะไปดูถูกคนอื่นนะคะหรือว่ามีอคติทางชนชั้นที่เราไม่ไม่ทันระวังตัว
ครับ อืม อืม ใช่ หรือว่าสร้าง หรือจนกระทั่งมันกลายเป็นสิ่งที่ถูกต้องเป็นบรรทัดฐานที่ถูกต้องของสังคมไปแล้วก็ทำให้คนที่เอ่อไม่ตามบรรทัดฐานนั้นกลายเป็นคนที่แบบผิดไปเลยอย่างเงี้ย
กลายเป็นว่าภาพคนจนเท่ากับขี้เมาอาชญากรอย่างนั้นเป็นต้นนะคะแล้วทีนี้พอเมื่อไปดูผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจสิ่งที่สูญเสียคือในขณะที่รัฐมองผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจว่าไม่อยากเสียงบประมาณในเรื่องการดูแลสุขภาพของพลเมือง
ใช่ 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 ครับ อืม ครับ อืม
ในขณะเดียวกันรัฐก็อาจจะสูญเสียผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจในแง่ภาษีสุรายังไม่พอนะคะโอกาสที่จะทำมาค้าขาย
ภาษีสุรา เห็นได้ชัดเลย เรื่อง อืมถูกต้องเลย
กับการผลิตและบริโภคสุราในเชิงวัฒนธรรม
สิทธิ์ อืม
ที่สร้างสรรค์และอย่างร้านขายยาในฝรั่งเศสบางแห่งนะคะร้านขายยานะคะพอเข้าไปในร้านมีแต่ไวน์เต็มไปหมดเลยก็จะบอกว่าไวน์ชนิดนี้มีสรรพคุณใน่
ครับเป็น ฮะ อืม ใช
การรักษาโรคอะไรเพราะฉะนั้นมิติของเหล้า
เหมือนตอนนี้ยาดองเออยาดองก็กลายเป็นแบบว่าชายขอบไปแล้วนะฮะ
ที่เป็นยารักษาโรค นะคะก็ทำให้เราสูญเสียโอกาสที่จะพัฒนาเศรษฐกิจในเชิงสร้างสรรค์ในอีกหลายๆด้านอันนี้เราก็ต้องยอมรับนะคะปัญหาเรื่องเหล้าบุหรี่นะคะไปเชื่อมโยงกับมิติทางศีลธรรมมากเกินไปเนี่ยมันทำให้เกิดข้อบังคับเกี่ยวกับการบริโภค
ครับอืม อืม ครับ อืม ครับ
สุราการดื่มเหล้า
อืม อืม
ที่มันแลดูเอ่อแขกขอพูดตรงๆนะคะที่มันดูงี่เง่าเช่นคุณบอกว่าถ้าบ่ายถ้าสมมติว่าแขกจะไปซื้อเหล้า เอ่อบ่ายโมงห้าสิบเก้านาทีแขกซื้อได้ไหมคะ
ครับ อืมน่าจะได้ไหมฮะ
และทีนี้ถ้าแขกไปบ่ายสองหนึ่งนาทีแขกซื้อได้ไหมคะแล้วสองนาทีนี้ต่างกันอย่างไร
ไม่ได้ <laughs>
<laughs> มันถามว่าสองนาทีนี้สร้างความแตกต่างอย่างไรอันนี้คือต้องตั้งคำถามกับกฎเกณฑ์เหล่านี้นะคะว่ามัน
อืม ครับ
มัน make sense หรือเปล่านะคะแล้วการห้ามดื่มเหล้าในวันสำคัญทางศาสนาและวันเลือกตั้งวันอะไรต่อมีอะไรเนี่ย
อืม ครับอืม
มันเป็นการให้ความหมายใหม่กับเหล้าในเชิงศีลธรรมล้วนๆแต่ถามว่า
อืม
มันมีผล
อ๋อ
อย่างไรในเชิงปฏิบัติหรือคุณต้องการทำเพื่อผลทางอุดมการณ์กันแน่อันนี้เป็นคำถามที่เราอยากจะทิ้งไว้ให้กับคุณผู้ชมค่ะ
อืม ครับนะครับเรามีหนังสือนะฮะที่แนะนำนะฮะเป็นหนังสือนวนิยายคนนี้ผมชอบมากเลยว่าส่วนใหญ่หนังสือที่แนะนำเนี่ยเป็นหนังสือนวนิยายหมดเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีเล่มที่เป็นหนังสือแปลนะครับโดยคุณประบูลอุณหทูปนะครับของแปลมาจากนวนิยายคลาสสิกของจอห์นสไตน์แบกนะครับเรื่อง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตอร์ติยาแฟตเป็นภาษา
ค่ะ สเปนค่ะ
สเปนนะฮะ Spanish นะฮะโลเรื่องโลกียชนนะฮะเรื่องนี้จะดังมากถือเป็นวรรณกรรมโลกเลยก็ได้
ค่ะ ค่ะ ทำไมเราแนะนำเรื่องนี้คะ
เรื่องแนวคิดหลัก
ชีวิตของคนชายขอบทั้งหมดนะคะพวกขี้เมาทั้งหลายชีวิตสำมะเลเทเมาดูไร้แก่นสารไร้สาระซึ่งมันสะท้อนให้เห็นถึงภาพคนชายขอบในสังคมที่ดูเหมือนไม่มี
ใช่ อืม
productive ไม่ทำการทำงานอะไรนะคะแต่ว่า
ครับ อืม
ในท่ามกลางความสำมะเลเทเมานะคะ
อืม
มันคือการตั้งคำถามต่อแขกอยากจะเรียกมันว่าจริยธรรมแบบกระดุมพีนะคะคือการมีครอบครัวที่สะอาดสดใสนะคะมีครอบครัวที่พาสเจอไรส์นะคะปลอดเชื้อไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ครอบครัวอบอุ่นแต่ว่า
อืม ครับ อืม ครับ อืม
ครอบครัวแบบที่อยู่นะคะเป็นกลุ่มเพื่อนที่กินเหล้าด้วยกันเช้าจรดเย็นเนี่ยเขามีความสัมพันธ์กันอย่างไร
อืม อืม นะครับอันนี้เป็นนิยายที่เป็นในตะวันตกอาจจะดูว่าเหม็นกลิ่นนมกลิ่นเนยนะฮะแล้วก็มีนิยายไทยๆที่เป็นเรื่องสั้นชุดของ
ค่ะ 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 นี่ก็ตัวละครทุกตัวกินเหล้ากันทุกวันเหมือนกันนะคะค่ะ
มนัสจันยงนะฮะใช่นะฮะ เป็นซีรีส์ชุดของเท่านะฮะเอ่อจะมีซีรีส์เท่าซามคะนองเอ่อเต็มไปหมดเลยนะฮะสวัสดีผู้เท่าเท่าลอยลมเท่าเสเพลนะฮะของคุณมนัสจันยง
ค่ะ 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 ค่ะ
อันนี้ก็คือเสเพลเรื่องเป็นเรื่องกินเหล้ากันทั้งสวน
สนุกมากอยากจะแนะนำนะคะฉากเป็นเอ่อท้องทุ่งในเพชรบุรีนะคะกิจกรรมก็มีขึ้นต้นตาลปาดงวงตาลมาทำกระแช่ต้มเหล้านะคะแล้วก็เทคนิคอันแพรวๆว่าทำยังไงจะให้วันนี้มีเหล้าดื่ม
อืม อืม อืมนะฮะ
สนุกมากค่ะ
นะฮะอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่สะท้อนอย่างหนึ่งอีกมุมมองของเอ่อเหล้าซึ่งว่ามันก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่เลวร้ายอย่างที่ภาพในสังคมปรากฏขึ้น
แต่ทั้งหมดนี้แขกกำลังจะบอกว่าวรรณกรรมทุกเรื่องที่เรานำมารีวิวหรือว่ามาแนะนำให้กับคุณผู้ชมในวันนี้นะคะเป็นการพยายามที่จะต่อต้านค่านิยมแบบต้องการให้เห็นแบบ ค่านิยมของรัฐที่อยากจะเห็นพลเมืองเป็นพลเมืองที่ปลอดเชื้อนะ
อืมใสสะอาดนะฮะดีเหมือนในแบบเรียน
ค่ะ แต่เข้าใจว่าลึกๆนะคะ
อืม
การนำเสนอวรรณกรรมแบบนี้ต้องการจะบอกเราอย่างนั้นว่า
นะครับ
มันมีเสน่ห์ในชีวิตที่เสเพลด้วยนะคะก็ลองไปอ่านกันดูค่ะ
อืม อืม นะครับพบกับเราสองคนใหม่ได้ใหม่นะครับในครั้งหน้ากับรายการคิดเล่นเห็นต่างกับคำผกาเวลาสามทุ่มครึ่งถึงสี่ทุ่มทุกวันอาทิตย์นะครับ
ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ